สวัสดีค่ะวันนี้จะรีวิวสไลม์ที่เพิ่งทำเสร็จนะคะทำเสร็จไม่นานนี้นะคะ เดี๋ยวจะ แกะกันนะ อันนี้เราใส่ไว้ในกระปุกสไลม์อันนี้ เพราะว่าไม่มีกระปุกนะคะ คือมีแหละแต่ว่า มันแตกนะคะ เพราะว่า ตอนแรกเราเอาใส่ไว้ในถุงถุงหนึ่งที่เป็นถุงใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ มันก็แตกนะคะ อันนี้ก็จะ สีสดกว่านี้นะ แต่ทำไมมันอยู่ในกล้องแล้วเป็นอย่างนี้ สีสดกว่านี้นะคะ เพราะว่าแสงมัน เนี่ย แสงมันเข้ากล้องนะ ยืด ติดมือนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า baby oil เราก็ไม่มีอ่ะ ได้ที่ตั้งกล้องใหม่มามีความสุขมาก จริงๆเขาสีเข้มกว่านี้นะคะ แล้วก็เสียงจิ้มฟิน ถึงเดิม หนืดมาก แบบนี้นะ ก็ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ลงเกี่ยวกับสกุชี่เท่าไหร่นะ มัวแต่ลงเกี่ยวกับสลามมากกว่า เพราะว่าสกุชี่ก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไร แต่ถ้าลงสลามก็จะพวกสลามใหม่นะคะ อันนี้เป็นสลามสูตรโมจินะคะ โอเค เก็บก่อน อันนี้เป็นสูตรโมจินะคะ ซึ่งนิ่มมากเลย ถ้าทำอันใหญ่กว่านี้ก็จะจิ้มฟิน นะคะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ